ครับ สวัสดีครับ มาครับมื้อนี้
ครับสวัสดีครับ
ลวกหอยแครง
หอยถ้าอ่อนก็หอยนะ
หอยใหญ่ดีตัวเนาะ
หอยใหญ่หอยน้อยหอยใหญ่มากจังไดก็
ฟ้า ซ้ำไหนโลนึงมึงไงพี่ฟ้า
ซ้ำเห็นนี่บ่นะ
นี่บอมัน
ไม่แง่ก็ตัวใหญ่
หน่วยใหญ่นี่นิดหน่อยได้ไอ้โลนึงแม่ซ้ำนี่แม่
แม่น แต่หนักว่ามึง
แม่นหนักอีดีซ้ำนี่เลยนี่
ตัวละขีดก็ว่าได้นี่
แม่น นี่ซ้ำนี่แหละนี่โลนึงเลยนี่
โอ้
ทั้งเบิดนี่2 โล
เกินอยู่ 2 โลกว่า
ปลาเมียงเรียกอะไรจ๊ะ
แม่น2 โลกว่า
2 โลกว่า
พี่ฟ้าบอกว่าเดี๋ยวก็เอานี่ลงลวกแล้วก็น้ำแข็งโปะว่ะเพราะว่ามันสิบ่ได้ติดเปลือกโอเคครับอันนี้เป็นสูตรแม่นมันสิร้อน
ค่ะมันสิร้อนเป็นสูตรค่ะ
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวปอกบักหุ่ง ตำบักหุ่งบ่ครับ
สมมุติว่าเราลวกสมมุติว่าเราลวกซื่อๆปั๊บแล้วเราก็แช่น้ำแข็งนี่เหมือนกับว่าความร้อนมันยังเหลืออยู่เข้าใจบ่ตอนนี้มันสิแบบ
ตำ บักหุ่ง อ๋อ
เปลือกมันก็สิติดในหันมันสิบ่ร่อนน่ะ
อ๋ออ๋อ
สมมุติว่าเราโปะน้ำแข็งความเย็นเข้าปะทะกับความร้อนที่ว่าเราเทน้ำร้อนทิ้ง
อืม
หอยข้างในมันก็สิบ่ติดกับเปลือกเวลาเราแกะกิน
อ๋อ อืมรู้ด้วยนี่
เพิ่งรู้บ่เพิ่งรู้บ่ อีหลีนะ
เพิ่งรู้อีหลี ถ้าเรามีประสบการณ์ครับผมเรื่องหอย หยอกหยอกมันเกิดใช่เนาะ เกิด ปาดบักหุ่งไหมฟันอะไรครับ เดี๋ยวตำหุ่งตำปูม่าพร้อมครับมื้อนี้
ตำปูม้า
หลายครับผมเมนูมีช่องไหมครับผมแล้วก็
ตำแตงหอยดอง
ตำแตงหอยดอง เป็นยังต้องเป็นตำแตงหอยดอง
มันจังเข้ากัน
อ๋อ ยังเข้ากัน พี่ฟ้าเป็น แม่ค้าเก่าครับผมเคยขาย มาเฮ็ดกับข้าวแซ่บนี่มาชิมฝีมือพี่ฟ้ามื้อนี้ โอเคครับผมปอเลยไปตำซับ
ล้างก่อนเลยครับว่าสิสับ
น้ำลายมันบ่
มันหลายไปว่าส่วนหอย เอาหลายบ่เอาผสมมันบ่
แม่นผสม ซีฟู้ด
เติม
หลายไปบ่เออตำที่เดียวแล้วเลย
เติมมา เติมมา
เอาตำที่เดียวฮอตคำเลย นะครับเป็นสูตรพี่ฟ้าครับผม สูตรตำซีฟู้ดตามน้ำจิ้มของพี่ฟ้าครับผม มีรากผักชีครับผมอ่ำตำซีฟู้ดสองเทียสามเทียเหรอ ลืมใส่รากผักชีอยู่นี่
มันก็บ่แซ่บจ้ะ
แม่นอ่ำลืมสองเทียเหรอ ในมีบักพริก บักพริกเขียวครับผมบักพริกน้อยแล้วก็บักพริกแดง แล้วก็รากผักชีเข้าไปครับผมแล้วก็กระเทียม
คันเป็นน้ำจิ้มหอยแครงก็สิมีบักถั่วด้วยจังสิเข้ากัน
เอาน้ำจิ้ มถั่ว
ถั่วตัด
อ๋อถั่วตัด แตว่าสิตำคล้ายๆกันแต่ว่าใส่ถั่วตัดบ่พี่ฟ้า
แม่น
โอเคครับผม
มันก็สิเข้ากันครับ
อืม
เข้ากันกับหอยแครง
ถั่วตัดมีบ่บ่มีดอกถั่วตัด
คันเราเฮ็ดกิน
ลืมเตรียมพร้อมไว้เลย
แบบคันมีถั่วตัดเราก็เฮ็ดเป็นเหมือนคล้ายๆพวกเมี่ยงหอยแครงนำก็ได้
อืม โอเคครับผมเดี๋ยวปอกกระเทียมกันแป๊บนึง โอเคครับผมนี่ก็เอากระเทียมเอาอย่างลงไปเดี๋ยวก็มาตำ
ตำข้างล่างบ่ได้
ได้
นี่ครับผมลวกหอยแครง
เอา
เอาน้ำแข็งน้ำแข็ง
เดี๋ยวก่อน
จักนาทีพี่ว่ามีสูตรบ่
มีพี่ฟ้ามีสูตรอยู่ตามมึงในคลิปไปเลย
แม่นบ่
ต้องลองน้ำแข็งว่ามันสิบ่ติดเปลือกติดอันนี้
แม่นบ่ ใส่น้ำแข็ง
เพราะว่ามันยังสิพอดีพอดี แต่เบิ่งพี่ฟ้าจะลวกหอยพอดีบ่
พี่ว่าจะสุก
สุกสุกเอาแบบแดงๆได้บ่
สุกโพดเด้นี่
น้องน้ำแข็งเลยบัดนี้
เดี๋ยว
นุกเกอร์ซื้อน้ำแข็งมายืนบ่มัน
ซื้อมาอยู่
เขาตักน้ำจิ้มแค่เท่เดียวเลย
ปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆครับมื้อนี้แต่ก็บ่น้อยแล้วครับผม
ประเทศเล็กๆน้อยๆว่าไปไหน
บอกเลยพี่ฟ้า แกมันกันนะ
เจ้าสู้ พี่
พอดีเลยครับเห็นว่าน่ะ
โอ้
ปาด
พ อถือความเย็นหน่อยนึงเห็นว่าครับมันสิร้อนมันสิบ่ติด
โอ้วิธีนี่ต้น
มันสิบ่ติดเปลือกเลยครับ
อ๋อมันสิร้อนมันสิร้อนอ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ้
โอ โอเคครับผม
มันสิร้อน
เรียบร้อย
โอ้ย ลูก
ครับอันนี้พอตำละเอียดแล้วอ๋อใส่ใบไปอีกกันบ่ ใส่เพิ่มเข้าไปอีก
เอาไปโอ้ยเวลา
มีพริกกระเทียมแล้วก็พริกเขียวพริกแดง แล้วก็รากผักชี ผงชูรสโปรยๆโรยๆครับผมเพื่อ บ่
น้ำดิ
ให้กระเด็นมะนาว มาบัดนี้ บ้านนกเกอร์นี่ครับเก็บออกจากต้นแล้วครับบักนาว มันก็ตรงอยู่นี่
ต้องกระเจี๊ยบเอา เฮ็ดต้นไหนได้แก้วเฮ็ดไว้เพื่อ
แม่นเฮ็ดหลายอยู่แก้วน่ะ เฮ็ดเที่ยเดียวแล้วเลย ตรงอยู่ นี่
ไว้ดู
อยู่บ้านเดี๋ยวได้ปลูกไว้อยู่ครับนี่
นะ
โอเคครับ
ชิจ้าชา
ป้าตำมะละกอเหรอเอาไปกินหอยแครงก่อนไป เอาไปซีหอยแครงก่อน ผมบอกนู่นจิ้มนี่ โอเคครับผม น่ากินมากๆครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเด้อ
นี่แหละมา
มาแม่ มาจิ้มแม่
กินน้ำปะ
พี่ฟ้ามากินก่อนมา
กินเมื่อไหร่วะ
เอาถุง
ถุงมาใส่นะ
ไปเปียก
น้ำจิ้มพี่ฟ้าตับไหมครับ อยากบอกอยู่
ไอ้ไม่ก็เพิ่งเคยกินไปครั้งแรกเรื่องหอยใหญ่ไปเนี่ย
แม่นบ่
เคยปกติกินแต่หอยหน่อยๆนี่
ใหญ่เบิร์ดนั่นแหละ
เนี่ย
เอาดีๆ
รอดแล้ว
อากระพึ่งมากินหอยใหญ่นี่ล่ะ
นี่
อื้อหือ คุณน่ะ สุดยอด
มันอยากดำจักหน่อยนะ
มันขาวอยู่สีมันนวลอยู่
นี่มันอยากไม่กินชีอันนี้เข้าไปมันอยากดำๆต้องเอาออกเนาะ
นะ ป๊อดใหญ่อยู่อ่ะ ขอคำมงเลยโอ้เผื่อ
ตัว
ไปที่ค่ะ
อืม
เฮ้ยหอยใหญ่เลย
นี่ อ๋อลงพายุเขา
เราต้องเมียนของเด้อ
เดี๋ยวเก็บครับเดี๋ยวเก็บขยะเก็บเดี๋ยว
โอ้โหคำแรกครับ มากับพายุเลย ไงโอ้โห
อืม
แล้วมึงหอยหน่อยแซ่บปะ
อ๋อใส่เบียร์บริกินหอยแครงโดนนะมาดูกันเลย
โอ้
อืม
นี่มันน่ากินมาก โอ้ขอบคุณครับอาบเลือดเกียได้กินหอยผมไม่กินยากหรอก
แซ่บหน่อยเนาะ
แซ่บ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  คือพอ
คือพอคลิปเอ็มไอเนาะ แกงไม่กิน
สวรรค์หอยใหญ่
600
600
คนละกำ
ว่าอยากกิน
โอ้
หอยนางรม
หอยนางรม600มูลค่า600กว่าบาทว่า มูลค่ามิลลีครับผม
หอยนางรมตัวใหญ่ครับผม แต่ว่ากับครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะเฮาเนาะ
มันก็มันบ่ข้าวเนาะมันก็แซ่บเนาะ
แมนแซ่บอยู่ นะครับมะระขี้นก
เราลุกไปเลย
แก้ไขมันอุดตันครับผม
โอ้บ่กินแล้ว
ละลายไขมัน แก้โรคหัวใจ ย่อไปให้เป็นยา
เกือบเคียวฮัก ยำเปลือกหอยแครง
แซ่บแซ่บ อ้า
ลูกสาวตื่นแล้ว
นี่
ลงมามาหันเนี่ย
หอยหน่อยครับไปว่าธรรมดา
ถึงไหม
ไอ้หน่อยมันเลือดนัวลึกจ้ะ
ถึงไหมไม่กินเหมือนกัน
ว่า
ขาดเลยวะ แซ่บเนาะหอยเนาะได้ซื้อหอยไหมล่ะจ๊ะ
รู้ไหมวะ
ร้อยกว่า รู้200บ่
ไปหลายหอยพร้อม
นะ
ผมเป็นอีหยังกับหอยนะ
เอาไม่ได้หาอันครับ
600 <laughs> หาลูก
600 กว่าบาท
ฮึบนี่
หยุดบ่ได้น้ำจิ้มหามแซ่บดีว่ะ
<laughs> พี่ฟ้าต่ำไหมเนี่ย แซ่บมากเลย
เศร้าเนี่ยคือต้อง กินน้ำนะ
ครับ หูดับร้อนเนี่ยผมเท่า
เผ็ดพอดี
เผ็ดแห้ง
อืม ประมาณ
อืม
ประมาณ
<laughs>
อืมโอ้มันเป็นเอาอะ
ผ่านแล้วเนี่ย
เอาอย่างเดียวพวกเดียว
คุยน้ำเขาในบังในกาบหอย
แซ่บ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  ไม่มอง
อ๋อเขาอยากกินน้ำครับไม่กินเผ็ดไม่ค่อยได้
อืม
ครับ <laughs> เมื่อกี้มันเกิดจากมาเนาะ
เอาหอยใหญ่อีกจักตัวนะ
เลือกหลายเมนูครับ
โอ้
อืม
อืม อืม
เนี่ย
ตัวใหญ่นี่สดกุดสดตัว
แมน ตัวใหญ่นี่คุ้มอยู่ครับเนี่ย สูตรลวกของพี่ฟ้าครับบอกว่าเอานอกน้ำแข็งครับผม หน้าใส่น้ำแข็งอยู่ ถ้าสุกเกินไปก็จะพลิกกลางพลิกก็จะ บ่แซ่บเนาะหอยแครงลวกสุกเกินไปต้องพอดีพอดีอันนี้พอดีแล้วครับ อ๋อต้องปิดเดือดๆจังหน่อยนะลุงเนาะ ฝนตก
เนี่ย
โอ้ย
ครับผม กับมื้อนี้ชมบรรยากาศบ้านน้องเกอร์ครับผม ติดตามคลิป
ฝนตกแล้วหนอ
นุ๊กเกอร์ Channel แล้วก็แอมใหม่ครับผมครับผม
อยากลูกหน่อยครับ แกมานำครับพวกแกมาเกินหอด เลี้ยงเองมันเป็นสิตัว รสชาติ
ได้อยู่
ว่าแล้วดิ
บอกว่าเห็นว่าสังคนอื่นต้องเฮ็ดออกมา
ไม่มีปัญหา
แซ่บอยู่ เมนูหอยๆนี่เนาะ
โคตรมากกว่าแม่นหอยอะ
นะ ต้องหอยบ้านเฮาบ่ค่อยมีอะเนาะ
อืม อืม
เลิกเลย <laughs> ปลาเคี่ยวนี่สุดยอด สามารถเลย
บ่ค่อยสดปานใดเนาะ
นี่ผสมกันเลยหนู
อืมก็
อันหมู่บ้านก็เหมือนกันมันผสมกันทั้งทีนะเมื่อนี้ก็ผสมอีก ปนๆกันไป
มีดีมันก็มีบ่ดี
แล้วก็
อืม เอ้ยไม่กินเผ็ดบ่ได้ครับ
<laughs> เผ็ดอีหลี อ๋อยอมรับเลย สุดยอดเลยพริกบ้านนกเกลือนี่ สุดๆ
เนี้ยเนาะ
โอ้ยบ่ได้
เพื่อเศร้ากินเดี๋ยวรับรองไห้แท้
เน่า
ไปแล้วนกเกลือ
พ่อหอยเน่า
ไปแล้ววะ มาใส่ผู้เดียว ไง นี่ก็มากรุงเทพครับผมก็
เอาลูกเห็นน้ำบ่
คือนี่ก็ ไปร้านกินข้าวร้านอามครับแล้วก็มาบ้านนกเกิดมาต่อบ้านนกเกิด ก็มานอนบ้านนกเกิด
แล้วละ ปากเขี้ยว
อามมากครับมาลากิโนมีเพราะว่ากินแล้วได้สุขภาพดีครับผม
ครับ
โอเคครับผมเดี๋ยว คลิปนี้ก็เดี๋ยวคำสุดท้าย
อย่าเพิ่งปิดเอาจะไปถ่ายกุ้งย่างอิหยังอยู่สิฟ้าวปิดคลิปไปเตะ
บอก เดี๋ยว ครับ เด็ดๆเลย ตามกับ เริ่มจะมากินเผ็ดได้แล้วครับ แต่ท้องก็เริ่มดีขึ้นแล้วเพราะว่าอาทิตย์บางอย่างท้องเสีย โอเคครับผม แต่เมื่อคลิปต่อๆไปครับผมว่าบ้านน้องเกิดนี่สิยังแบบแปลกๆใหม่ๆบ่แล้วสิ เฮ็ดเมนูใหญ่ๆอลังการ <laughs> โอเคครับผมครับสวัสดีครับ